อืม
ครับนี่แหละครับวันนี้ครับ เราจะมาดูชมไร่ครับวันนี้ นี่ครับทองประเสริฐลูกนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับช่างช่างภาพเห็นไหมเห็นเห็นลูกไหม
เห็น
นี่ครับ สวยครับสวยนี่ครับกำลังออกลูกนี้อันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับในลูกนี้ใหญ่อีกต่างหากครับ
อืม
ครับหน้าแล้งครับขาดการดูแลครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้อันนี้ก็ต้นนี้นะครับอันนี้ต้นหนึ่งนะครับอันนี้กำลังออกลูกครับในกำลังเพียบเลยครับนี่ ลูกกำลังออกก็ต้องแต่งครับเพราะเราไม่ได้ดูครับดูดูสภาพครับดูสภาพ นี่ครับผม เออก็ถ่ายเออก็ถ่ายฝั่งนี้จะมองเห็นชัดๆเลยเนี่ยเออนี่นี่ดูเขาใหญ่ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะนี้ อย่างนี้ ต้องเอาออกครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ มือใหม่สมัครเล่น
อืม
เอออันนี้คือเสียลูกเสียรูปทรงครับอันนี้กำลังสวยครับ
อืม
กำลังสวยครับ ต้นนี้ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับหญ้าก็มีเยอะแยะเลยครับนี่ เขาก็ยังออกให้เราเห็นครับนี่ นี่แหละครับน้ำก็ถึงแล้วเมื่อคืนดูครับดูดูเมื่อคืนนี่ครับดูฝนตกครับมาเป็นมันฝนตกครับนี่ไอ้หญ้านี่นี่ โอ้โหมันสุดยอดจริงครับหญ้านี่ เขาเรียกยอดแห่งหญ้าเลยครับยอดนี่ครับนี่ มันเป็น ยอดแห่งหญ้าจริงๆครับนี่แหละครับ หากการดูแลครับ ไอ้เราก็จะหมดแล้วครับอย่างนี้ก็จะออกแล้วครับทุกอย่างก็จะเป็นอย่างดีแล้วครับผม นี่เขาเรียกว่าสุดยอดแห่งหญ้าครับ
อืม
หาตายยากเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียส นี่ครับกำลังออกลูกครับของเรา นี่ครับตามบริเวณต่างๆนี่ครับเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งครับดู ดูสภาพต้น อันนี้ก็ข้างบนก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ข้างล่างนะลูกครับต้นนี้ นี่ครับ
อืม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยไม่อยากจะโชว์ เราก็ต้องโชว์หน่อยครับของดีต้องโชว์หน่อยครับมีของดีเราต้องโชว์ครับผม
อืม อืม
นี่แหละครับ ดูต้นต่อไปครับก็ยังพอมีอยู่ครับผมนี่ครับนี่ก็ยังพอมีลูกอยู่ครับ ดูครับดูสภาพ ยังดีนะครับดูดิรอยฝนตกเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหต้องขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณจริงๆครับฝนตกครับนี่
อืม
โอ้โหถ้าได้ฝนอีกสักสักครั้งนะครับ ไอ้ต้นอันนี้ อันนี้ต้นสาบเสือนะครับนี่ อันนี้แย่งอาหารครับนี่
หักเลย
ครับแย่งอาหารครับ รากเยอะครับสาบเสือได้รากเยอะ แข็งแรงจริงไม่ได้หรอกครับพวกนี้มันแย่งอาหารครับวันนี้ นี่ครับ อันนี้คือ ไม่มันไม่ใช่นะครับถ้าสวนจริงๆถ้าสวนจริงๆมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
อืม
ตามหลักมันต้องสะอาดครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นบ้างครับเนี่ย แต่คือว่าแหละครับเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นอย่างนี้บ้าง
เนี่ยต้น
นี่ครับเนี่ย เป็นก็ออกลูกครับออกให้เห็นนะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นอย่างนี้บ้างความสะอาดครับ อย่างความสะอาดก็ต้องเป็นอย่างนี้บ้างครับอย่างน้อยๆก็อยากให้มันเสียหน้าเลยครับ
อืม
นี่แหละครับ ก็ คลิปนี้ก็ ถูกใจกดติดตามไปนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
อืม
กดออกเลย
จุดเลย